คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับมาพบเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพได้เลขไหนอาจารย์ไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกวันนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่16มีนา65นะครับ NAN นะครับสรุปล่างนะครับ NAN นะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม วิ่งนะครับวิ่งให้หลักศูนย์นะครับลองให้หลักหนึ่งวิ่งเด่นให้หลักศูนย์ลองให้หลักหนึ่งนะครับจับคู่เด่นนะครับท่านผู้ชม 02 05 06 08 02 05 06 08 ลองนะครับ12 15 16 18 12 15 16 18 เน้นนะครับเน้น 01 04 14 01 04 14 นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ NAN นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับหวยซองชุดเฉียบขาดนะครับ หวยซองชุดเฉียบขาดนะครับ ข้อมูลบนนะครับท่านผู้ชม ให้หลักศูนย์นะครับ เด่นศูนย์นะครับ2ตัวนะครับ01 05 07 3ตัวนะครับ207 605 207 605นะครับ ล่างนะครับเป็นหลัก4นะครับเด่น4นะครับล่างนะครับ40 42 48 40 42 48 40 42 48นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยซองชุดเฉียบขาดนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับชาแนลของเราแค่สื่อกลางนะครับท่านผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับชอบเลขไหนอาจารย์ไหนจัดนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับท่านผู้ชม ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับยังอยู่กับหวยซองนะครับท่านผู้ชมหวยซองเซียนฟันธงนะครับ หวยซองเซียนฟันธงนะครับข้อมูลบนนะครับให้หลัก4นะครับเด่น4วิ่ง4ลูด4นะครับชอบ4งวดนี้จัดเลยนะครับ41 46 47 49 41 46 47 49 3ตัวให้มา3ชุดนะครับ041 746 349 041 746 349นะครับข้อมูลล่างนะครับให้หลัก5นะครับชอบ5จัดเลยนะครับ51 53 56 57 51 53 56 57นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับงวดนี้ก็มันๆเฮงๆรวยๆทุกท่านปลดหนี้ปลดสินทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมกราบสวัสดีครับรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮง